สวัสดีครับ สวัสดี <coughs> อู้ เฮ้ย
เอ๊ะเมื่อคืนใครมันห้าววะไอ้เหี้ย
เฮ้ยแมนยูนะครับแพ้ไป
4-3
เกินพลิกไปพลิกมาโหเกมโคตรหนุกเลยนะครับเมื่อคืนใครได้ดูเนี่ย
อ่า ถือว่ายังไม่อยากโม้ประกาศรายชื่อก่อนแล้วกัน ก็ เชลซีโอ้โหถือว่ารั่วแล้วกันประกาศแค่เชลซีนะครับ เพราะว่าแมนยูผม น่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วอะว่าแผนมาประมาณไหน แต่เชลซีเนี่ยแผนมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา คือมันไม่ได้แบบชัดเจนอะไรขนาดนั้นเชลซีก็มีประตูนะครับยอเย่เปโตรวิชซ้ายคูคูเรย่าขวากุโต้กองหลังคู่2ตัวเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยจอมรั่วเลยไอ้สัตว์เมื่อคืนน่ะ โอ้โหกองหลังบาดิชิวไอ้เหี้ย
ดีซาซี่อีก
ดีซาซี่เนี่ยถามหน่อยมันดีกว่าพี่ใหญ่เตโกซิวายังไงวะ กูรู้นะเว้ยว่าแม่งจะ drop อะ ที่ใหญ่อะเพราะว่าตอนนี้อายุก็เยอะแล้วปีหน้า retire แต่มึงก็ควรเอาลงเกมใหญ่แบบนี้ป่าวะ หนึ่งเลยประสบการณ์สองเลยโอ้โหไปเทียบกับบาดิชิวไอ้เหี้ย
อ๋อ เอาเด็กกับเด็กลงคู่กันนะเชลซี
โอ้โหเจ๊งดิเมื่อคืนน่ะอะกองกลางคู่2ตัวนะไคเซโดคู่กับเอนโซเมื่อคืนถามว่าดูดีไหม ดูดีนะแต่ว่าไคเซโดตัดเกมน้อยนิดนึง
เซโด จ่ายเสียด้วยเกือบเสีย
ปีกซ้ายมูดิกเมื่อวานเล่นดีแต่ว่าสกอร์ไม่มี ปีกขวาพาลเมอร์โอ้โหทำไมมันโหดขนาดนี้วะ
ก็มีไอดอลเป็นเมสซี่น่าจะ มันดึงโหดไงครับ
แล้วก็ กลางรุกนะครับเป็นกาลาเกอร์กองหน้าเป็นนิโคลัสแจ็กสันนะครับโอ้โหเมื่อคืนย้อมผม สีฟ้าเหมือนป๊อกบาร์ครับตรงข้างๆตรงนี้โคตร็เท่นะก็
เย ด
พูดถึงต้นเกมหน่อย คุณคิดว่ายังไง มันเป็นเกมที่เปิดหน้าแรกกันนะเมื่อคืนอ่ะ
โห เปิดหน้าดิกองหลังรั่วทุกทั้งสองทีมอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับผมว่ากองหลังนี่รั่วทั้งสองทีมเลย
ไอ้เหี้ย แต่เมื่อคืนเนี่ยกานาโชแม่งโอ้โหถือว่าโดดเด่นนะไม่ว่าจะเป็นการลากเลื้อยเนี่ยดวลกับกุโต้เนี่ยกุโต้นี่เสียใบเหลืองตั้งแต่นาทีที่30 เลยนะ
ใครว่าเสียบอลไกเซโดอ่ะที่เสียบอลให้มันยิงเข้าอ่ะ
น่าจะตอนที่เชลซี 2-0เดี๋ยวเราให้พูด
ไกเซโดดิ เออ
มาพูดลูก 1-0 ก่อนแล้วกัน ลูก 1-0 เนี่ยเชลซีไปยิงเข้าจากจังหวะที่ ลูกแรกเนี่ยโอ้โหที่เชลซีออกนำนะครับก็เป็นลูกที่ตามจริงอ่ะ
ต้องชมเซนส์บอลของเอนโซ
เพราะว่าเอนโซเนี่ยอยู่หลังเขาเรียกว่าอะไรหลังเส้นครึ่งสนาม
อืม
แล้วเป็นคนแทงไปเลยไอ้เหี้ยแล้วกุโต้ก็วิ่งลูกนั้นอ่ะ คือพอวิ่งปุ๊บโอ้โหช่องแม่งเปิดดิจะใครก็ได้พาวเมอร์ก็ได้กุโต้ก็ได้แต่สุดท้าย บอลเลือกไปที่กุสโต้แล้วกุสโต้ก็ตบกลับมามีฉลับนิดนึง
เลยกองหลังแมนยู
บอลเปลี่ยนทางปุ๊บโอ้โหจ่อๆกาลาเกอร์
กาลาเกอร์ได้ซัดเน่งๆ
กูถามหน่อยทำไมจะไม่เข้าโอ้โห 1-0 ตอนนั้นในใจนะมึงคิดว่ากูคิดยังไงตอนนั้นอะไอ้เหี้ย
โอ้โหนำ1-0อย่างเร็วอ่ะ
ดีใจอะไอ้เหี้ยใครไม่ดีใจบ้างวะ 1-0 ปุ๊บโอ้โหเฮเลยอะเพราะว่า คนขี้แซะขี้โม้มันเยอะไงแถวเนี้ยแม่งเหม็นแมลงหวี่ไอ้เหี้ย
เออ เด็กแมนยูเนาะ
ก็ 1-0 นะครับก็ถือว่าออกนำเร็วไหมโอ้โหออกนำเร็วและหลังจากนั้นอีกไม่นาน ลูก 2-0 ก็ตามมาครับติดๆนะครับโอ้โหช่วงนั้นนี่แบบโมเมนตัมนักเตะเชลซีนะ ดีไม่รู้จะดียังไงอ่ะ
คูเรย่าโดนเตะนะครับจุดโทษ
คือ ไอ้เหี้ยมันเป็นลูกที่บอลลำเลียงจากการแทงหรือเปล่าวะ
มูดิก
มูดิกแทงให้คูริยาปุ๊บคูริยาได้บอลปุ๊บหักเข้า
แอนโทนีเข้าช้าเข้าทีหลังครับโดนไปโดนเสียเหลี่ยม
หักเข้ากรอบเขตโทษปุ๊บไอ้เหี้ยโดนเตะเรียบร้อยจุดโทษแล้วถามหน่อยมือหนึ่งให้ทายว่าใคร
โอ้โห โคพาลเมอร์ สวยโคพาลเมอร์ยิง
กูถามหน่อยจะไปเหลืออะไรว่าลูกจุดโทษตอนนี้ลูกจุดโทษ 100% อยู่นะไม่เคยพลาดนะครับตอนนี้ยิงประมาณ11ลูกแล้วมั้งเพราะเมื่อคืนยิง2ลูก
เฮ้ย
ก็ลูกแรกที่ยิงเนี่ยโอ้โหถือว่ามุมขวานะคนละทางกับโบนาน่าก็ทำให้เชลซีนั้นออกนำไป2-0โอ้โหในใจตอนนั้นไอ้เหี้ยยังไงก็ชนะโมเมนตัมยังไงกูก็มา
อืม
โอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่แบบดูดีเหมือนกันนะ หลังจากที่ยิงเข้าไปเนี่ยโอ้โหถามว่าเกมเชลซีแย่ไหมแบบหลังๆพักหลังๆเนี่ยพอเชลซีออกนำคู่แข่งนะก็ชอบที่แบบโดนคู่แข่งกดโดนคู่แข่งแบบกดดันอยู่ตลอด
อืม
แต่เชลซีก็มีโอกาสเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการลากเลื้อยของมูดิกไม่ว่าจะเป็นการลากเลื้อยของแจ็คสันแต่แจ็คสันเนี่ยครึ่งแรกยังไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่แต่พูดถึงภาพรวมก็เกมนี้ก็ยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะสำหรับแจ็คสันแต่ไอ้ที่มันโดดเด่นจริงๆเนี่ยคือโคพาเมอร์กับกองกลางเนี่ยเอนโซเมื่อวานเนี่ยครึ่งแรกเล่นดีมากหลังจากนั้นเชลซีก็นวดนวดนวดแต่สุดท้ายครับ ไอ้คำว่าประมาทไอ้คำว่า พลาดเป็นรายบุคคลเนี่ยแม่งเกิดมาแบบนี้ตลอดเลยคือแบบไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรปัญหาเชลซีเนี่ย
ไกเซโด
ไกเซโดอีกแล้วครับทุกคนครับไปปล่อยไก่นะครับเป็นยังไง
จ่ายลูกนี้มันไม่ควรจ่ายเข้ากลางอ่ะ
มันคิดว่าจะจ่ายให้บาดิชิลซึ่งบาดิชิลอยู่ตำแหน่งที่ไม่พร้อมเล่นฟุตบอล
เออ แล้ว นักเตะแมนยูสองคนอยู่ตรงนั้น
ไอ้เหี้ย แม่งไม่พร้อมสุดท้าย
แล้วไม่ได้ตัวเร็วๆด้วยฮอยลุนกานาโช
สุดท้ายใครได้ใครได้วะตอนนั้นอะ
กานาโชเลย
กานาโชปุ๊บได้ลักเลยปุ๊บโอ้โหจะไปเหลืออะไรลูกนี้เราโทษเปโตรวิชไม่ได้นะเพราะว่า ใครจะไปเซฟได้วะไอ้เหี้ย 1-1ไอ้สัตว์ยกเว้นมันจะเจอที่แบบนักเตะที่แบบไม่มีความมั่นใจอะ
เออ จอ ไปจ่ายให้งั้นกานาโชวิ่งสบายอ่ะ
สุด นาทีที่33นะถ้าจำไม่ผิดโอ้โหไอ้เหี้ยนำแป๊บเดียวแม่งไปโดนแบบ
อืม
โง่ๆอ่ะซึ่งนี่แหละมันทำให้เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกมเชลซีนั้นเปลี่ยนโมเมนตัมมันเป็นลูกที่ผิดพลาดของไคเซโดนั่นแหละ โอ้โหแล้วถามหลังจากนั้น โดนบุกเรื่อยๆเลยนะแมนยูสร้างสรรค์โอกาสบูโน่ตักข้ามไปข้ามมาเปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวา โหมีหลายๆครั้งเหมือนกันแต่ฮอยลุนเกมนี้ผมจะบอกไว้อย่างนี้นะครับว่าครึ่งแรกเนี่ยไม่มีบทบาทเลย ยิงตรงกรอบอะเท่ากับศูนย์ผมไปดูสถิติมาจากคนภาคบอกนะครับก็นั่นแหละฮอยลุนเล่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับเกมนี้นะครับซึ่ง พอหลังจากนั้นเชลซีก็โดนนวดโดนนวดแล้วก็มีโต้บ้างโต้บ้างไม่ใช่ว่าโดนแมนยูบุกอย่างเดียวเชลซีก็มีสวนบ้างแต่สุดท้ายลูก 2-2 มาในนาทีที่37โอ้โหเป็นยังไงวะ
โอ้โห ก็ต้องชมดาโลเปิดแม่นเฉย
ลูกนั้นเป็นลูกที่เหมือนจะสวนมั้งแมนยูอ่ะแล้วกองหลังเชลซีนั้นประกบผิดพลาดปาดิชิลเนี่ยไอ้เหี้ยข้างหลังมี
ว่างสองอ่ะ
ว่างสองอ่ะมันไม่ไปประกบข้างหน้าแล้วแบบกองหลังเชลซีไม่มีการจัดระเบียบเกมรับหาเหี่ยวอะไรเลย
บูโน่มงสบายครับลูกนั้น
ไอ้เหี้ยกูแบบโดนยิงลูกนั้นแม่งหัวร้อนไอ้เหี้ยแม่งแบบ โอ้โหกูคิดในใจแล้วเชลซียังไงก็เป็นเชลซีอยู่ดีอ่ะ
<laughs>
ไม่ใช่ไปเจอแมนยูนะเว้ยทุกคน คือ
ขนาดเจอเบอร์ลี่ยังไม่รอดอ่ะ
ไอ้ ที่เจอเบอร์ลี่ยังไม่รอดเลย สุดท้ายก็ 2-2 ออกนำไปหลังจากนั้นก็โดนกดเรื่อยๆดีนะไม่โดน 3-2 ต้นเกมไอ้เหี้ย
ครึ่งแรกก็จบไปไม่มีแล้วละหลังจากลูกยิงลูกนั้นก็ทำอะไรกันไม่ได้
ถือว่า
เสมอไป2-2โหยิงเยอะจัด
พูดถึงภาพรวมหน่อยครึ่งแรกเชลซีก็เล่นดีแมนยูก็เล่นดีแต่เชลซีไปพลาดไอ้จังหวะไกเซโดนั่นแหละ
เออ เออจุดเปลี่ยนครับไกเซโด
แม่งนี่คือจุดเปลี่ยนแบบสำคัญจริงๆนะ
ถ้าเกิดไกเซโดไม่จ่ายพลาดลูกนะผมว่าอาจจะเสียไม่เสียประตูอาจจะเล่นง่ายกว่านี้ก็ได้เชลซี
เฮียจริงๆแม่งหัวร้อนจริงๆมันแบบน่าโมโหนะถ้าเกมนี้แม่งไม่ชนะนะกูด่ายับแน่คลิปนี้มันจะคนละสีหน้าเลย
<coughs>
ไอ้เหี้ย
ไกเซโดโอ้โหซื้อมาโคตรแพง
นี่คือภาพรวมของครึ่งแรกอะเดี๋ยวค่อยว่ากันสลับครึ่งสองนะ
อืม
พอกลับมาเล่นครึ่งหลัง
โอ้โหแลกกันยับเหมือนเดิม
แลกกันยับเหมือนเดิมเชลซีก็ไม่ใช่ว่าจะเล่น drop กว่าเดิมนะ
แมนยูก็ได้สวนเกือบได้เหมือนกัน
ก็ไม่ได้แย่เมื่อคืนอะ แบบมีโอกาสเข้าทำและแมนยูเนี่ยโอ้โหมีโอกาสหลายครั้งนะดีซัสซี่เนี่ยเป็นเยี่ยเลยว่ากองหลังเชลซีเนี่ยแม่งชอบพลาด
อุ้ยเกือบฮอยลุนเกือบยิงเข้าแล้วลูกนั้น
โอ้โหคือไปจ่ายพลาดโง่ๆเลยแล้วเจ้าตัวก็อะไรวะไป
ดีนะ
แก้ตัวได้วิ่งกลับไปแก้แล้วแม่งสะใจด้วยนะ
เออ สไลด์ได้เกือบไป
เหี้ย มันสะใจข้อผิดพลาดตัวเองนี่เหรอวะ โอ้โหโอกาสของเชลซีเนี่ยมีเยอะเหมือนกันแต่ก็ทำจังหวะผิดพลาดหลายๆอย่างเหมือนกันเหมือนครึ่งแรกเลย และสุดท้ายครับ
ตอน โดนสวน
เป็นจังหวะที่ผมใจเป้วมากที่สุดโอ้โหนาทีที่เท่าไหร่นะ
นึกว่าจะแพ้ละ
60
60กว่า
กว่าๆถ้าจำไม่ผิดนะก็เป็นทางฝั่ง
เอแรดฟอร์ด
แรดฟอร์ดจ่ายให้แอนโทนีโอ้โหแล้วแอนโทนีวันนี้ตั้งแต่ครึ่งแรกเลยจังหวะวูบวาบไม่มีหลายจังหวะนะความเร็วมี
อืม
ดวลกับ ทางหน้าของคูริยาเนี่ยคูริยาวิ่งตามไม่ทันนะแอนโทนีอ่ะ
โหแล้วดูมันดีดใส่ก้อยโคตรสวยครับลูกนั้นแอนโทนี่นะ
แล้วแบบ
เชี่ยโคตรโหด
มึงดีดได้ยังไงวะไอ้เหี้ยลูก
เชี่ยเข้าหัวเป๊ะเลย
คือ ถ้ามีคนถ่ายข้างหลังแล้วไปตัด TikTok อ่ะน่าจะเท่มากเลยนะจังหวะนั้นนะไอ้เหี้ยแบบ
อืมโคตรโค้งอะโค้งเข้าหัวกันนะโชเป๊ะๆพอดีเป๊ะ
โค้งไม่รู้จะโค้งยังไงแล้วอ่ะ
เบโตวิชก็ออกมาโอ้โห
โหไปตวิดไม่ทันว่ะบอลมันเลี้ยวอ่ะ
ออกมาบอลมันเลี้ยวก็หนีหนีหนีอยู่ดีไปเข้าหัวกันนะโช
<coughs> ถือว่าเป็นอะไรที่แบบดูดี
ต้องชมแอนโทนี่มันจ่ายสวยจริงลูกนั้น
แล้วก็อย่างหนึ่งเลยคือวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะล้อมันเป็นเดอะหมุนอยู่หลายครั้งแต่
เออเฮ้ยแต่วันนี้มันเล่นดีนะ
มันเล่นดีมันเล่นดีมันเล่นดีแบบการลากเลื้อยเนี่ยโอ้โหทำลายแนวรับของเชลซีได้หลายจังหวะ
จ่ายบอลก็โหดอีก
เซนส์บอลในการจ่ายก็โหดแต่มันชอบยิงติดอยู่หลายครั้ง
อืม
ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่กองหลังเชลซีนั้นมันมาบล็อกได้บ่อย และหลังจากนั้นน่ะ
โอ้โห
ก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะเชลซีก็ไม่ใช่ว่าจะเล่น
เออ
drop แต่ว่าโอ้โหด้วยโมเมนตัมอะ
ก็เหมือน ตามจริงก็เหมือนจะแพ้แล้วแหละ
3-2โมเมนตัมอะเล่นทั้งเกมอะไอ้แค่นาที70นาที80เวลามันก็เผาไปเรื่อยๆเผาไปเรื่อยๆ
ก็บุกเรื่อยๆแต่ก็ทำอะไรกันไม่ได้แมนยูก็กองหลังก็รับดี
รับดี รับดีเหมือนกัน ถือว่าแม็กควายเนี่ยเมื่อวานน่ะเล่นดีมีจังหวะที่ได้โหม่งหลายครั้ง ตัวใหญ่ตัวสูงเนี่ยลูกกลางอากาศแม็กควายแม่งเก็บอยู่เลยนะสำหรับเมื่อวานเนี่ย
โหตัวใหญ่จัด
แล้วความผิดพลาดน้อยมากแม็กควายเมื่อวานมันอยู่ที่ลูกทีมคนอื่นมากกว่าส่วนตัวนะอันนี้คือที่ผมคิด
นึกว่าจะแพ้แล้วครับเชลซี
แล้วหลังจากนั้นเกมทำท่าว่าจะจบ
เออ
ไอ้เหี้ย
ดาโลนะครับโอ้โห ไป น่าจะแรงหมดนะไปสะดุดล้มนะครับ
โอ้โหแล้วแก
สะดุดล้มเข้าหาของมานุยเก้
โอ้
ได้จุดโทษพอดี
สู้
ได้จุดโทษพอดีครับโอ้โหเสียเหลี่ยมถือว่าเสียเหลี่ยมนะตรงนี้พลาดจัด
พูดไปพูดไปพูดไป
เออ
เอ้ย ไงต่อ
สวยเอาต่อเลย
ไอ้เอาไงต่อคุณก็พูดสิว่ามันเป็นยังไง
เออ แล้วก็ได้จุดโทษนะครับแล้วก็เป็นคนเดิมโคพาลเมอร์
โอ้โหไอ้เหี้ย
ยิงเข้าไปอีกเอาแล้วครับโมเมนตัมเชลซีมาเต็มแล้วครับรอบนี้
อ่ะพูดถึงคาโคพาเมอร์หน่อยยังไม่อยากจะรีบชม
โคพาลเมอร์ก็วันนี้10 เต็ม 10ครับจัด
มันจะเต็ม10ได้ไง10เต็ม100
10 เต็ม 10มันมีเต็ม 10อ่ะให้เต็ม 10
<laughs>
โคพาลเมอร์โอ้โหวันนี้
รู้จักหรือยัง
แต่2จุดโทษเนี้ยก็ถือว่ายิงคมมากนะ
หนาวไอ้เหี้ย
อืม
หนาวเหี้ยอะไรแดดร้อนไอ้สัตว์
สวยหนาว เออโคตรร้อนเลยตอนนี้
<laughs>
โคพาลเมอร์ก็ยิงเข้าไปโอ้โหไม่เหลือครับ
คือโอ้โหมุมขวาเหมือนเดิมนะโอนาน่าก็พุ่งไปลูกนี้เราโทษโอนาน่าไม่ได้เราต้องไปโทษ
มุมเดิมเลย ดาโล
ตาโลเพราะว่าหลายเกมนะโอนาน่าโอ้โหวันนี้เซฟดีนะโคพาเมอร์ไม่มีโอกาสยิงแบบแม่งเซฟมือเดียวเนอะโอนาน่ามึงอย่าไปดูถูกมันนะเซฟมือเดียวนะไอ้เหี้ย
แต่มันโดน2จุดโทษไงมัน
มัน มันโทษมันไม่ได้ว่ะ การเปิดบอลอะไรนี้ก็ไม่ใช่ว่าผิดพลาดโอนาน่าเนี่ยเปิดแม่นเลยทีเดียวอยู่ที่ผู้เล่นนะพลาด
ต้องรับมือกองหลังแมนยูครับแต่ละคนมันก็รู้ๆกันอยู่
แล้วสุดท้ายเกมทำท่าจะเสมอ 3-3 ครับ
ไอ้เหี้ยแม่งชนะเฉยเชลซี ดวงมันจะชนะ
กูถามหน่อย
พาวเมอร์แฮตทริกนะครับ ก็ต้องชมเซนส์บอลของเอนโซแล้วก็ต้องชมการหาพื้นที่ของพาวเมอร์
โอ้โห
ที่ หลอกล่อกองหลังแมนยูได้สนิท
แล้วเข้าซ้ายเนาะ ไอ้พวกน้ำชี้เฮ้ยข้างหลังเฮ้ยสามตัว
เออกองหลังแมนยูก็ชี้นะแต่ไม่มีใครมาสักคนเฮ้ยพาวเมอร์อยู่นู่นพาวเมอร์อยู่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายโอ้โหเข้าข้อ
ต้องชมเอนโซอีกเอนโซก็ฉลาดจ่ายโอ้โห
อีเข้าซ้ายที่ขนาดกูถามหน่อยมันจะเหลืออะไรวะโอ้โหลูกนี้
แล้วก็พื้นที่มีโอ้โห
ถ้าพูดตามตรงลูกนี้พื้นที่มี
น่าจะ 3 ไร่อะตรงนั้นน่ะโคตรโล่งนะครับ
ซึ่งพอกองหลังแมนยูจะรู้ตัวมันก็ไม่ทันแล้วสายไปแล้วกูจะเข้าบอลนะ
เออ พาวเมอร์ได้ตั้งบอลได้โอกาส
ไม่ทันแดกแล้วไอ้เหี้ย
เน้นยิงแล้วชันแลบโอ้โหด้านหน้าหลงทางครับ
สุด กูถามหน่อยคาร์ดบอลแม่งจะโหดขนาดไหนวะไอ้เหี้ย
โหพาวเมอร์นี่
4-3 บ้านแตกครับโหตอนนั้นโดนแม่ด่านะไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ไหวไอ้เหี้ยตอนนั้นอ่ะแม่กูด่าไอ้เหี้ย
โห
โหอย่ามาซ่าว่ะ
เด็กแมนยูถึงกับ
โอ้โห
ไปไม่เป็นเลยนะครับ
แล้วห
เกือบหลับแต่กลับมาได้แล้วก็หลับต่อนะครับแมนยูนะ
ลังจบเกมนะครับเมสันปากเอ้ย
เมสันเมาส์
โอ้โหเมสันเมาส์ของเรานะครับก็เด็กเก่าของเชลซีว่าที่เป็นลูกรักนะแต่สุดท้ายย้ายไปแมนยู
อืม หักหลังครับเขาอยากไปแมนยูไง
อยู่กับอาลีเอ้ยเขาต้องว่าอะไรเขาต้องเอาเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับตัวเองก็คือเขาเลือกแมนยูไงแบบทีมใหญ่เหมือนกันเนี่ย
อืม แต่ตอนนี้เชลซีกับแมนยูห่างกัน5 แต้มเองนะใช่ไหม
หลังจบเกมนะครับเมาส์เดินผ่านเอนโซแม่ง โชว์ไอ้เหี้ยเนี่ยรู้จักเปล่าสโมสรแม่งน่าจืดเลยไอ้เหี้ย
เออ <laughs>
ก็นี่แหละคือภาพรวมของเชลซีวันนี้นักเตะอย่างหนึ่งเลยที่ต้องชมก็คือพอเวลาโดนยิงเข้าเนี่ยถึงแม้ว่าจะมี
อืม
โมเมนตัมที่แบบแย่ลงบ้างแต่โอ้โหความใจสู้เนี่ยพอกลับมาครึ่งสองเนี่ยพอถือว่าปลุกลูกทีมได้ดีประมาณนั้น
แต่สุดท้ายนี้ก็แมนยูก็ตามจริงแฟนแมนยูก็เกือบหลับแต่ก็กลับมาได้และสุดท้ายก็ต้องหลับต่อนะครับสำหรับแฟนแมนยู
แต่เกมรับมึงต้องไปแก้นะไอสัตว์เอาเทโกซิวาเข้าบ้างไอ้เหี้ย
เออไม่ใช่เอาเด็กสองคนต้อง
ดีซี่เนี่ยถามว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่นะแต่มึงไปเปลี่ยนดีซี่ออกแล้วมึงเอา เทเบอร์ชาโลบาไปแทนดีซี่แทนที่มึงจะเอาชาโลบาไปแทนบาเดชิล เพื่อ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะภาพรวมนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe นะครับ
ก็สนุกครับเกมนี้
ลาไปก่อน
4-3
ลาไปก่อนลาไปก่อน
สวย ไปดูคลิปดิ
<laughs>